สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือมาใช้งาน แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถือ Samsung นะครับเป็นรุ่น Galaxy A ศูนย์ หก นะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อมือถือมาใช้งานในช่วงนี้ แล้วชื่นชอบเป็นแบรนด์ Samsung นะครับมีงบอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามพัน บาท สามารถเลือกรุ่นนี้ไปใช้งานได้ เป็นราคาเครื่องเปล่าไม่ติดโปรด้วยนะครับส่วนการซื้อพร้อมโปรก็ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ พี แอล เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สอง ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมา แปด ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ ส่วนหน่วยความจำ แรมก็ให้มา สี่ กิกะไบต์ รอมหรือว่าความจุมีทั้ง หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ ยี่สิบห้า วัตต์ มือถือรุ่นนี้มีให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีเขียวมิ้นท์ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก รุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ มีความสวยงาม รุ่นนี้หน้าจอใหญ่กล้องชัดนะครับ แบตอึด เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเหมาะมากๆ ถ้าเทียบกับราคาไม่ถึง สามพัน บาท ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันบ้างก็มีมาให้ดูทั้ง สอง แบบนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก นะครับ เป็นราคาในช่วงกลางเดือนเมษายน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Samsung Official นะครับ มีให้เลือกทั้งรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ แล้วก็ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาให้เหลือเพียง ส องพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือว่าโอนผ่านทางธนาคารได้เลยนะครับ สะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก มีทั้งรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ แล้วก็ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Last Mobile เป็นร้านมือถือของทาง Lazada เอง จากราคาปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ โอนผ่านทางธนาคารได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคือได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก มีทั้งรุ่น สี่จี แล้วก็ ห้าจี นะครับสำหรับร้านนี้ก็จะมีเป็น สอง ความจุ คือ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ แล้วก็ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือ สามพันแปดสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก จากทางด้านแอป Lazada นำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้านนะครับ แต่ละร้านราคาไม่เท่ากัน ส่วนลดก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้กดดูทีละร้านนะครับ ร้านไหนที่ราคาถูกแล้วก็ได้ส่วนลดเยอะก็สั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลย ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูกันก็จะเป็นร้านนี้สำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก นะครับ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นนี้ชาร์จไวนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พิเศษมีคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่ สอง จากแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก มีทั้งรุ่น สี่จี แล้วก็ ห้าจี นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกครบทุกสีครบทุกความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Samsung Official เป็นร้าน Shopee Mall นะครับสำหรับ Galaxy A ศูนย์ หก แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับพิเศษมีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ด้วยมีทั้งโค้ดลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลด ห้าร้อย บาทลด สามร้อย บาทลด สามพันห้าร้อย บาทนะครับตรงนี้เราสามารถเข้าไปเก็บโค้ดหรือว่าไปดูโค้ดส่วนลดก่อนที่จะสั่งซื้อได้วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับมีให้เลือก สอง สีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้านชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างจากทั้ง สาม ค่ายมือถือไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H นี่เลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นราคาพิเศษนะครับมีให้เลือก สอง สี สอง ความจุสั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบ บาทโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบหลายราคานะครับแบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อได้ที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเป็นโปร สี่เก้าเก้า ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนลูกค้าใหม่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า สองร้อยสิบสี่ บาทโปร สี่เก้าเก้า ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะครับสัญญา สิบสอง เดือนเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคาพิเศษนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นย้ายค่ายออนไลน์ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร ห้าเก้าเก้า ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่าเน็ตล่วงหน้า สองร้อยสิบสี่ บาทนะครับแล้วก็โปร สี่เก้าเก้า ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือนส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A ศูนย์ หก นะครับ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ซื้อได้ที่ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมีให้เลือก สอง สี สอง ความจุ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของเขาหรือว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac สำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก นะครับ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่การเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ dtac นะครับซื้อได้ที่ราคาเท่ากันคือ หนึ่งพั พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือก สอง แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าเป็นโปร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทุกโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก นะครับคลิปนี้สรุปราคาสรุปโปรโมชั่นมาให้ทั้งการซื้อแบบติดโปรแล้วก็การซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับชอบแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลของราคาข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นชอบราคาของค่ายมือถือค่ายไหนก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ